สวัสดีครับวันนี้พบกับอาจารย์โชคโชคชัยเทลเลอร์ยี่สิบสองล้อนะครับวันนี้สอน เอฟ ซี ครับผม นี่นะครับอาจารย์โชค เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี มาเรียนวันนี้
เนี่ยไม่ฟังอีกแล้วขนาดลงมาวิเคราะห์แล้ว เนี่ย เนี่ยเนี่ย ดึงขึ้นไปถูกต้องแล้วทำไมล้อเนี่ยไม่มา
นี่ครับอาจารย์โชคนะครับติวเข้มนะครับติวเข้มลูกศิษย์นะครับผม
วิเคราะห์แล้วนี่วิเคราะห์ไม่ถูก ใช่ไหม ลงมาดูแล้วทำไมเราวิเคราะห์ไม่ถูกล้อเบียดเนี่ยก็บอกแล้วนี่ แล้วทำไมไปอีกแล้วเนี่ย ทำไมไม่ให้มันมาล่ะ เออ แล้วลงมาเพื่อลงไม่มีประโยชน์จะลงมาอีกแล้ว
ครับ ยืดขึ้นไปใหม่นะครับ ยืดขึ้นไป นี่ครับอาจารย์อันนี้ลูกศิษย์นะครับ มาเรียนครั้งแรก ครับอาจารย์ถอยเข้าช่องชิดขวานะครับแทงขวา มือใหม่ก็ยังจะติดติดติดขัดขัดหน่อยนะครับผม นี่จะเป็นลานจอดนะครับ ลานจอดอาจารย์ที่สอน เอฟ ซี นะครับ
เราวิเคราะห์แล้วเรา เออเราวิเคราะห์แล้วเราจะไปอะไรเราจะลงมา ไป
ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะครับมาเรียน แล้วก็เป็นลานจอด เอฟ ซี ก็รับรถไปหลายคันแล้วหลายคนแล้ว นี่นะครับนี่ก็นอนอยู่เปนู้นไกลๆไม่รู้มองเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ นี่ก็รับรถแล้วนะครับผม เอฟ ซี รับรถวิ่งงานกันได้คนละหนึ่งเดือนแล้ว นี่ก็รถประจำตำแหน่งอาจารย์โชคนะครับ
เออ
นี่ก็พ่อเต็นนะครับ
ได้เนี่ย
รุ่นแรกๆมาจากกาญจนบุรีตอนนี้ก็เก่งแล้ววิ่งท่าเรือนะครับ
ไปแล้ว ทำไมมันกลวยอันนี้อันนี้ล้อนี่กลวยแต่ทำไมไม่มา
อาจารย์โชคติวเข้มนะครับผมอาจารย์โชคติวเข้มนะครับ
เราไม่ดูแล้ววิเคราะห์ วิเคราะห์ไม่จบไง เรายืดไปหน่อยยืดไปใหม่ไปยืดไปตรงๆเหมือนเดิมยืดไปนี่แหละไม่ต้องไปไหน
เข้านะครับลองให้ยืดไม้
ยืดไปเนี่ย ยืดไปเนี่ยไปเนี่ยแล้วยืดไปขวาดูสิ ทำไมหางเราไม่ไปนู่นมันเป็นเพราะอะไร เออ พอ มันไม่ไปหางมันล้อมันรวย มันแรกได้แต่เราไป
เอฟ ซี ท่านใดสนใจมาเรียนนะครับติดต่อเบอร์อาจารย์โชคได้เลยมีอยู่หน้า TikTok นะครับ
เออ
นี่เราจะทำลง YouTube กันบ้างไม่ได้ทำลง YouTube เลย
เออมันพอไหมมันไปไหม
เขาพูดไม่ค่อยเก่งนะครับผมอธิบายไม่ค่อยถูก
ทำยังไง
มือใหม่ครับมือใหม่ก็ต้องค่อยๆหัดไป
ทางผิดทางแล้วเออนั่นแหละ ไม่ดูไปที่นี่ทางขวา หางมันยังไม่ไปเลย
สอนทุกวันอาทิตย์นะครับสอนทุกวันอาทิตย์
หางมัน ไม่ไปเรากลับมาแล้วเราจะไปเลย เออ
นี่ก็ ลูกศิษย์เหมือนกันนี่
ใช่
แบงค์รถการ์ดนะครับ การ์ดอันนี้ก็ลูกศิษย์นะครับวิ่งคู่สามีภรรยาแมคโครสายไกลวันนี้พักก็เลย กลับไปห้องไปเก็บเสื้อผ้าซักเสื้อผ้านะครับ วิ่งสายไกล
เราวิ่งพอเร็ว
อันนี้อาจารย์ก็จะวิ่งเป็นน้ำนะครับน้ำ
ทำไมให้มันพอเรามาหามันยังไม่ไปเรา
นี่ก็จะเป็นท่าเรือ
หางไม่ไป
ก็จะเป็นแมคโครบ้างท่าเรือบ้างนะครับสายห้าง นี่สายท่าเรือ
หางมันยังไม่วิ่ง แล้วมันถอยโยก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 ระดับไกลเราพูดถึงแล้วว่าหางมันยังไม่ไปเราก็ไปแล้วเราต้องดูก่อนว่าหางมันวิ่งหรือยัง เออ
คลิปนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับผม ฝาก
เออ
กดแชร์กดไลค์ให้อาจารย์ด้วยนะครับผม